สุกแล้วสุกแล้วเนาะ มาเด้อ
มาเด้อจ้าเด้อ
ได้ใส่ผักอีเลิศ นี่
อืม แซ่บน้องนุ่นชิมมึงดู
อืม แซ่บค่ะ นี่ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเนาะเอ ไอ เอฟ ซี ทั้งหลายมื้อนี้น้องนุ่นนะคะ จะมาเข้าครัวอยู่สวนนะคะวันนี้ก็เข้าครัวอยู่สวนมันไม่ใช่เนาะเข้าครัวเป็นลูกมือหรือว่าเป็นผู้ซอยหรือเป็นผู้ซอยให้กำลังใจเนาะก็คือมื้อนี้เราก็มาอยู่สวนเจ็ดเมนูก็คือ เมนูที่เกี่ยวกับเห็ดค่ะ เมนูนั้นก็คือหมกเห็ด หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าอืมเห็ดนี่มาแต่ไสที่นุ่นไปเก็บมาหรือเปล่า <laughs> บอแมนนะคะ เห็ดนี่ก็คือเป็นเห็ดขาว เห็ดขาวขอนว่าสารเป็นเห็ดที่คุณนาเนาะคุณนานั่นเพิ่นนั่นเก็บมาค่ะ เก็บมาไว้ให้น้องนุ่นได้มาถ่ายคลิปมื้อนี้ได้มาถ่ายปั่นพี่น้องหลายๆคนได้เบิ่งนะคะมื้อนี้ก็เห็ดขาวเมนูของเราก็คือหมกเห็ดค่ะมื้อนี้น้องนุ่นก็เป็นลูกมือเช่นเคยค่ะมื้อนี้นุ่นก็จะมาตัดตีนเห็ดก่อนเนาะขั้นแรกก็ตัดตีนเห็ดทาคุณนาค่ะมื้อนี้เวกน้องนุ่นก็มีประมาณนี้ค่ะนี่ นี่ เห็ดขาว ผู้ใดมากินบ่เห็ดขาวน้องนุ่นนี่มักกินเด้อเห็ดขาวนี่น้องนุ่นว่ามันแซ่บ <laughs> ก็จะหมกใส่ผักอีตูเนาะถ้าเบิ่งสูตรสาวผู้ไทยจะหมกเห็ดเป็นแนวเลอเนาะจะคือกับอันทางบ้านหลายๆคนที่เบิ่งน้องนุ่นบ่เนาะต้องท่าติดตามเด้อค่ะ ตอนนี้เฮาก็ อัน บาตีนเห็ดไปเลยๆค่ะนี่ ถ้าติดตามเมนูของเฮาว่าใส่หยังแหน่สูตรสาวผู้ไทยเอ็ดแนวเลอ มันสิแซ่บปานเลอเนาะต้องท่าติดตามค่ะ น้องจะขอตัวไปอันตีปาดเลยเลยเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าติดตามวิธีการเอ็ดเดอร์วันนี้ ตัดตีนเห็ดนะคะ จะแล้วแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดนี่จะเฮ็ดแนวเลยเนาะต้องหาติดตามค่ะ สูตรสาวผู้ไทยเด้อวันนี้นะหมกเห็ดขาวเนาะสูตรสาวผู้ไทยค่ะ ค่ะแล้วแล้วก็จะได้ประมาณส่ำนี้เนาะนี่ที่คุณน้าเพิ่นไปหามาเนาะเป็นเห็ดขาวเห็ดขอนเนาะนุ่นไม่ได้ไปหานำเลย นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวต้องหาติดตามวิธีการเอ็ดต่อไปกันเลย
นี่ใส่พริกล้อด้วย
นี
ห่มกหม้อ
อันนี้เป็น หมกหม้อเนาะหมกเห็ดแบบหมกหม้อค่ะ ใส่หมกวิกเหรอใส่แต่สีเขียวเลยดีนานๆอืม
เออจะมันจังบ่เผ็ด สีแดงมันเผ็ดโพด
นี่เอามาเอ็ดนะกินข้าวโคกับนี่นันนันค่ะวันนี้
ตามด้วย ตามด้วยน้ำปลาร้าจังหน่อย
นี่ อันนี้เราล้างเห็ดสองสามน้ำเนาะนัน
ตามน้ำ มาล้าง
อันนี้ก็ใส่ปลาแดะบ่
ใส่ปลาแดกใส่ปลาแดก
ใส่อย่างเมื่อกี้ ใส่ปลาแดะค่ะเมื่อกี้ก็
ผงนัว ปลาจังหน่อย เกลือเด้อกะเอาให้อย่ามันเค็มกะพอดี
อืมใส่เกลือ
นี่กับไฟตู เติมก่อนเด้อเอาน้ำก่อน
นี่ค่ะตอนนี้เราก็จะมกหม้อ ก็คือต้องปรุงเสร็จสรรพเลยในตอนนี้จังก่อนที่จะมก
กะเอาให้มันสุก
ใส่น้ำก็ให้มันสุก
ฝาปิด
อืมปิดฝาไว้ค่ะ
แล้วนี่ขี้ยาเอาไว้ ก่อยไฟเด้อตัวนี้นะ
อืมหลายค่ะนี่ นี่ก็เป็นอย่างนะคะบรรยากาศอยู่ทงอยู่หน้าค่ะ นี่มุกไว้จักนาทีอันนั้น
เช้านาทีผลละ
อืมสามนาทีจังมาเปิดเบิ่งเนาะ
กะให้เฮ็ดมันสุก อืม
สุกแล้วเนาะ นี่แล้วแล้วค่ะ เมนูเฮาเสร็จแล้วเมนูนี้ นี่ค่ะเมนูหมกเห็ดของเฮามื้อนี้แล้วแล้วอันเป็นหมกเห็ดแบบเป็นหมกหม้อมีได้หมกใส่ใบตองแบบนี้ค่ะมื้อนี้เราก็มาซิตำเอ้ยจอยค่ะมาแล้ว
มีหมกหน่อไม้พร้อมเด้อจ้าเด้อ
มื้อนี้เราจะมาซิมรีวิวให้เบิ่งทั้งหมกหน่อไม้แล้วก็หมกเห็ดค่ะมื้อนี้หมกหน่อไม้นี่คุณน้าคนนี้เวลาตั้งแต่เมื่อคืน
นี่ มาเด้อจ้าเด้อ
มาเด้อ นี่ค่ะหมกหน่อไม้นี่ใส่ผักอีเลิศพร้อม เพราะว่าเมื่อวานนี้นุ่นไปเก็บมะเงาะอยู่สวนอันท่านผู้กำกับนะ เพิ่นก็คืออันแม่บ้านเพิ่นนะคะเอ็ดหมกหน่อไม้ใส่ผักอีเลิศเพิ่นว่าเป็นสูตรทางไทยสกลว่าซั้นก็เลยให้คุณอาลองเอ็ดให้ปั่นซิมเบิ่งเพราะมื้อนั้นน้องนุ่นบ่ได้ซิมเนาะค่ะมื้อนี้เดี๋ยวเราจะมาซิมกันเลยทั้งหมกหน่อไม้ใส่ผักอีเลิศแล้วก็หมกเห็ดอ่าหมกเห็ดแบบหมกหม้อเนาะมาซิมกันเลยค่ะไอ้จอยไปมาน้องนุ่นจะซิมหมกเห็ดก่อนเลย
จะพี่จอยสิใส่หมกหน่อไม้ก่อน <laughs>
นี่โอ้ร้อนๆเลยค่ะ
อืมแซ่บน้องนุ่นชิมมึงดู
อืมแซ่บค่ะ <laughs> นี่หมกเห็ด
อันนี้เห็ดเนาะเห็ดขอนอืมแซ่บ
อืมรสชาติใส่ผักอีเลิศจ้ะได้กลิ่นผักอีเลิศอยู่นิดหนึ่งค่ะสูตรนี้ก็อีกสูตรหนึ่งแต่ว่าแซ่บค่ะแซ่บอยู่แซ่บอยู่ก็แปลว่าแซ่บเด้อบ่แม่นว่า <laughs> แซ่บอยู่คือบ่แซ่บแต่มันคือได้อยู่ <laughs> อืมอืม
นี่
หมกเห็ดนี่แซ่บค่ะอืมมากินนำกันเด้อ <laughs> เดี๋ยวหนูกินเพ้อค่ะไปจอย <laughs> มามาค่ะมาค่ะมากินนำกันผู้ใดเห็นตอนเช้าตอนเที่ยงตอนแลงหรือว่าตอนไหนก็มาค่ะมากินหมกเห็ดกับหมกหน่อไม้นำกันค่ะ
เข้าป่ามันก็แซ่บแล้วค่ะนะ
กินอยู่โคกค่ะมื้อนี้บัดนี้น้องนุ่นก็นี่รีวิวให้เบิ่งแล้วเนาะรสชาติเป็นจั่งใดอ้ายจอยสองเมนูนี้มื้อนี้
แซ่บทั้งสองเมนูเลย
แล้วน้องนุ่นก็ว่าแซ่บค่ะมื้อนี้
อาหารบ้านๆแซ่บ
อืมมากินอยู่โคกค่ะมื้อนี้ก็เนาะถ้าผู้ใดมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด Subscribe ให้นำเด้อแล้วก็ถ้าติดตามว่าคลิปหน้านี่น้องนุ่นจะเป็นกิจกรรมอิหยังรีวิวอิหยังหรือว่าจะมีแขกรับเชิญเป็นไอ้จอยอีกบ่นี่ต้องท่าติดตามค่ะนี่สำหรับคลิปนี้การน้องนุ่นก็จะไปละก่อนจะไปการน้องนุ่นก็ขออวยพรให้ทุกคนที่เข้าเมืองน้องนุ่นมื้อนี้หรือว่าคลิปนี้เนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะห่างไกลจากโควิดนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สบายดี